ข้อ 3 ข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้อง ข้อ 1 นาฬิกาสองเรือนนี้ เวลาไม่ตรงกัน ข้อ 2 สาโรจน์โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท 1 สาย ข้อ 3 คุณแม่ครับ อย่าลืมซื้อขนมฝอยทองมาฝากผม2 แพนะครับ ข้อ 4 จานนี้ใส่ขนมจีนจับเดียวก็พอ ถ้าน้องดูใช่ไหม เขาก็ถามว่าข้อไหนเนี่ยที่ใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้อง ก็คือข้อไหนใช้ลักษณะนามผิดนั่นเองถูกไหม ที่มาดูก่อน พี่ถามว่าลักษณะนามคืออะไร ลักษณะนามก็คือคำที่ใช้ลงท้ายสิ่งของหรือว่าการเรียกสิ่งของนั้นๆถูกไหม แทนที่จะเรียกว่านาฬิกา2 2อะไรล่ะ ไอ้คำลงท้ายนั่นแหละคือลักษณะนามนั่นเอง ทีนี้ก็มาเริ่มดูเลยว่า ข้อ 1 ถึงข้อ 4 เนี่ย มีอันไหนบ้างที่ใช้ลักษณะนามผิด เริ่มที่ข้อ 1 นาฬิกา2เรือน คำว่าเรือนใช้กับนาฬิกาถูกเปล่า ถูกนะ ห้ามมีใครเรียกนาฬิกาเป็นอันเด็ดขาด เพราะนาฬิกาต้องเรียกเป็นเรือน ที่มาดูที่2ข้อนี้ถูกเราก็ไม่ตอบเพราะเขาถามข้อผิด ส่วนข้อ 2 สาโรโชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท โอเค สร้อยคอทองคำถูกต้อง เฮ้ย แต่ทำไมหนัก1สายล่ะ มีใครเคยเรียกสร้อยคอทองคำเป็นสายไหม เขาต้องเรียกเป็นอะไรนะ เป็นเส้นถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละผิด เพราะว่าอะไรเวลาเราเห็นสร้อย มันเป็นเส้นๆแต่สายเนี่ยใช้กับถนน ใช้กับแม่น้ำถูกปะฉะนั้นอันนี้ก็ผิดนะ แอบกาไว้ก่อน ทีนี้มาดูข้อ2กับข้อทีขอโทษทีค่ะ มาดูข้อ3กับข้อ4 ข้อ3บอกว่า ซื้อขนมฝอยทอง มีใครไม่เคยเห็นขนมฝอยทองบ้าง ขนมฝอยทองเป็นไงนะ เป็นเส้นๆเส้นๆเส้นเส้นอย่างนี้ถูกไหม แล้วก็มันเหมือนเป็นแพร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 อย่างเงี้ยเขาก็เรียกขนมฝอยทองว่ามันเป็นแพรซื้อมาฝาก2แพร ซึ่งฝอยทองเนี่ยไม่เหมือนกับทองหยิบทองหยอดที่เป็นก้อนอย่างนี้นะ เรียกกันคนละแบบ พี่วาดไม่ค่อยเหมือนหรอก แต่ว่าฝอยทองเขาเรียกเป็นแพร อันนี้ก็ถูกต้อง ส่วนข้อ4 จานนี้ใส่ขนมจีนจับเดียวก็พอนะ บางคนบอก เฮ้ย ข้อนี้ต้องผิดแน่เลย ขนมจีนที่ไหนเรียกเป็นจับ อ้าว แสดงว่าไม่เคยไปซื้อตอนที่เขาขายจริงๆ ถูกไหม เพราะว่าขนมจีนถ้าน้องเคยเห็น การที่มาเรียกเป็นจับเนี่ย เพราะว่าสมัยเวลาคนทำขนมจีนเนี่ย เขาจะใช้เครื่องแบบเป็นสายล่อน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 ลงมาอย่างนี้ถูกไหม แล้วพอล่อนเสร็จเขาก็จะม้วน แล้วมันก็จะเหมือนเป็นแพรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะใช้มือจับให้มันเป็นแพร เขาก็เลยเรียกว่าไอ้ขนมจีน1อันเนี่ย เรียกเป็น1จับ 1จับ 2จับ แล้วเขาก็ใส่ซ้อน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 เข้ามาขาย เพราะฉะนั้นน้องเข้าใจแล้วนะว่าขนมจีนเรียกเป็นจับ ห้ามใครเรียกเป็นเส้น เป็นชุดอะไรก็แล้วแต่ต้องเรียกเป็นจับ ฉันใน4ข้อนี้ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ2 เพราะว่าสร้อยคอ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำหรือสร้อยคออะไรก็แล้วแต่ต้องเรียกเป็นเส้นนั่นเองนะ ข้อนี้ตอบข้อ2ค่ะ